ประชุมกันนะอาจารย์นะว่าจะเรียกเท่าไหร่แต่แน่นอนเรียกค่าเสียหายให้แม่แน่นอนอาจจะ30
ครับผม
ล้านหรือเปล่า
อืม
มาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับตรงจุดนี้ครับอาจารย์ครับ
โอเคก็เคลียร์นะประเด็นนี้ครับ
ก็
อ่า
ผม
ขอให้ติดตามนะครับหลังจากนี้ก็จะเป็นกระบวนการต่อสู้ในชั้นศาล
ครับ ครับ
ตั้งแต่เอมิราได้รู้จักกับพวกเราในรอบ7 เดือน
เป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
นะครับก็
ทำให้อาจารย์ทั้งสาม
ผมเชื่อว่าเอมิรา ก็มีตัวตนขึ้นมา
ครับ
ในสื่อ
ครับ
แม้แต่พี่ทนายเก่งหรือว่า อาจารย์ประจักษ์ชัยพี่เบิร์ดพนาฟ้องมาฟ้องกลับป๋าเทพเราก็มีตัวตนให้สื่อได้มองว่าสิ่งที่เราทำนั้นเรามีความ
ครับ
บริสุทธิ์ใจ
ครับผมครับ
หรือว่าเรามีความโกรธแค้นเคืองโกรธอะไรไม่มีนะครับ
ไม่มีไม่มี
ครับ
เราแค่ปกป้องสิทธิ์ของผู้หญิงคนหนึ่งที่ว่า
อืม
โดนรังแกโดนกระทำแล้วโดนใส่ร้ายสุดท้ายก็โดนฟ้องซึ่งมันเหมือนกับว่า
ครับ ครับ
ถ้าเราเจอคนตกน้ำเนี่ย แล้วเราขับรถกลับไปบ้านเลยขับเรือกลับบ้านเลยเข้าฝั่งเลยมันก็กระไรอยู่
ครับ
และนี่เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งตอนนั้นยังไม่สวยขนาดนี้ด้วย
อ่
อืม
เราก็ยังช่วยใช่ไหมครับ
า ครับ
แต่ทีนี้เขาสวยขึ้นเยอะแล้วตอนนี้
อืม
ครับ
คิดว่าเขาก็ต้องเดินทางสายบันเทิงหรือว่าทำงานต่อยอดในการขายของออนไลน์
ครับ
ประกอบสัมมาอาชีพโดยสุจริตเรามาไกลพอสมควรที่
ครับ
ในรอบ7 เดือนที่เราให้อะไรซึ่งกันและกันน้อง ก็ให้โปรไฟล์เรา
ครับ
นะครับทุกคนก็ได้โปรไฟล์ด้วยกันก็ได้
ครับ
ความเมตตาจาก FC ต่างๆได้ติดตามพวกเราแต่น้องก็ผมเชื่อว่าหลายๆท่านคงจะได้ตัดสินใจอยู่บ้างแล้วแหละว่าที่แอบปลื้มหรือแอบเชียร์น้องเนี่ยสงสารน้องเนี่ยเรามาถึงวันนี้แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เรามาถูกทางแล้วล่ะเราไม่ได้แบบว่า
เรามาถูกทางแล้ว
ทิฐิเพราะรักหรือว่าลำเอียงเพราะหลงลำเอียงเพราะรักอย่างเดียวนะครับฉะนั้นผมว่าสิ่งที่น้องเริ่มมีออร่าฉายแววมาทุกวันนี้
ครับ
ก็เพราะว่าด้วยความดีของน้องเอ๋ด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ FC ทุกคนที่ติดตามทุกคนที่ให้กำลังใจน้อง3 ปีก่อนหน้านี้ออร่าเอไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ
ไม่เป็นอย่างนี้ครับ
เอคิดแม้แต่ว่าจะฆ่าตัวตายด้วยใช่ไหมที่เคยพูดให้ฟังก่อนหน้านี้
รู้สึกว่าเป็นช่วงหนึ่งมีรักษาโรคซึมเศร้า
มีโรคซึมเศร้าด้วยเอ๋
นะ
เรา ความรู้สึก
เป็นไงบ้างเอตอนนั้นที่โดดเดี่ยวอยู่ตรงนั้น
ให้ FC ฟังหน่อยเป็นยังไงบ้าง
โอ้ถ้าพูดถึงตอนนั้นนะคะเหมือน ประเทศไทยเนี่ยมีแต่คนใจร้ายจังเลยความรู้สึกหนูตอนนั้นนะคะ
ครับ
หนูก็ไม่อยากพูดถึงความรู้สึกตอนนั้นแล้วเพราะว่ามันผ่านมาแล้ว
อ่า
ก็ตอนนี้ก็มีแต่อยากขอบคุณอาจารย์ทั้ง3คนนะคะแล้วก็ ขอบคุณพี่ทนายเก่งมากๆนะคะที่ช่วยหนูทุกอย่างเลยถ้าเอาจริงๆนะคะหนูคิดมาตลอดว่าถ้าไม่มีอาจารย์ประจักษ์ชัยพี่เบิร์ตแล้วก็ป๋าเทพคงไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วยหนูได้
ครับผมครับ
แล้วก็พอมามีคดีแบบนี้ถ้าเป็นคนอื่นก็คงจะถอยแล้วคงจะทิ้งหนูแล้ว หนูแบบอยากขอบคุณแบบไม่รู้จะขอบคุณยังไงนะคะถ้ามีอะไรให้หนูช่วยได้หรือว่า อาจารย์อยากให้หนูช่วยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้
ครับ
อาจารย์ทั้ง3คนเลยนะคะหนูยินดี
ยินดี
ช่วยเต็มที่นะคะแต่ว่าเรื่องเงินคงช่วยไม่ได้
ไม่เป็นไรคือตั้งแต่เราดูพัฒนาการของเอมานะ
ครับ
เอ สวยขึ้นออร่าจับต้องได้เก่งขึ้นแล้วที่สำคัญน้ำเสียง
ครับ
การพูดการโต้ตอบ ในสื่อหรือว่าการพูดกับ FC
ครับ
การพูดขายของการวางตัวในสังคมตอนนี้ผมเชื่อว่าประสบการณ์เนี่ยทำให้เอนี่แก
ครับ
ร่งขึ้นเยอะแล้วก็ ความรอบรู้ ความรู้ในการตอบโต้การขึ้นศาล
ครับ ครับ
ผมไม่เชื่อผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะบางคน มีสถานะทางสังคมดีกว่าจบปริญญาเกียรตินิยมไม่รู้อันดับไหนไม่ได้นี่นะไม่ได้พาดพิงใครนะเวลาขึ้นศาลเนี่ย ความเก็บอาการเก็บอารมณ์คือคนสัญชาตญาณของคนที่มีความผิดน่ะ
ครับ
ส่วนมากมันจะเก็บไม่ค่อยอยู่
ครับ
คือ คำพูดโกหกกันได้แต่แววตาเนี่ยมันโกหกกันไม่ได้
ครับ
ฉะนั้นสิ่งที่เอขึ้นศาลแล้วศาลเชื่อหรือศาลเห็นใจเนี่ย เอพูดออกมาจากใจไง
ครับอาจารย์ครับ
คือเราไปศาลเนี่ยขอให้เราไปพูดความจริงไม่ว่าใครจะใส่ร้ายเราไม่ว่าเหตุการณ์วันนั้นสถานการณ์มันจะโดนบีบโดนอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้ามันเป็นสถานการณ์จริงเราพูดวันนั้นไม่มีใครเชื่อก็ไม่เป็นไรแต่พยานหลักฐานมันจะค่อยๆโผล่ออกมาครับมันจะค่อยๆเห็นออกมา
ครับ
ครับ
แล้วเอก็ทำได้ดีนิ่งแล้วก็เวลาตอบคำถามชัดเจนเราไม่ลืมประเด็นด้วยเพราะเขาพูดความจริงเขาออกมาแล้วถามเขาว่าเหตุการณ์วันนั้นเป็นยังไงบ้าง
ครับ
เขาขึ้นศาลไม่ต่ำกว่า2 หรือ 3 ครั้งที่เอไปนะ
ใช่ครับอาจารย์
ผมเห็นเวลาเราถามกันนอกรอบเอจะพูดคำเดิมตลอด
ครับ
เอจะไม่ได้เมคว่า เที่ยวนี้พูดแบบนี้เที่ยวนี้พูดแบบนี้คือมันไม่ได้แบบเตรียมมาหรือว่า อ่านสคริปต์มันมาจากข้างในแล้วเหตุการณ์จริงที่เขาโดนกระทำอยู่ในตรงที่เขาโดนสอบอยู่ที่ศาลด้วยหน้าบัลลังก์ด้วยก็เลยทำให้เอมีพัฒนาการ
ครับ
ไปขายของเสียงก็ชัดขึ้นน้ำเสียงพูดชัดเจนขึ้นแต่ก่อนเหมือนคนขาดความมั่นใจ
ครับ
เหมือนคนไม่กล้าที่จะ ต่อสู้กับใครสักคนเลยในการที่จะมาปกป้องตัวเองก็ไม่มีพี่เลี้ยง วันนี้สื่อหลายๆช่องโทรหาเอจากที่ไม่มีช่องหลักช่องใหญ่มาถึงตัวแต่ก็ให้เอตั้ง มือถือ
ซูม
แล้วก็ใช้แอป ผ่านไลน์ผ่านโปรแกรมนะครับแล้วก็สัมภาษณ์กันดิบๆไม่ได้ฉาบทา
ครับ
ทำให้น้องได้ตอบคำถามอยู่ข้างผมผมไม่เคยไปบอกว่าเอตอบอย่างนี้นะเอตอบแบบนี้ แต่น้องใช้ความซื่อ ความจริงเป็นเกราะกำบังตัวให้น้อง
ครับ
น้องเลยไม่ถึงว่าพูดไม่เก่งแต่สิ่งที่พูดไม่เก่งพูดน้อยแต่เป็นพูดจริงไง
ความจริง
เขาไม่ได้บอกว่าต้องพูดเก่งหรือพูดไว
ครับ
หรือว่าจะต้องพูดตามสคริปต์
ครับ
ไม่มีสคริปต์นะฮะจริง
อันนี้อย่าพลาดพิงนะ
ไม่ได้พาดพิงใครครับ
อันนี้คดียังไม่จบนะคือมันอาจจะสามารถยังมี
คือ ครับ ครับ
อีกดอก2ดอก3 ได้นะครับไม่
ครับ
ไม่
พลาดพิงนะ
ไม่รับรองเอกสารครับ
ครับไม่รับรองเอกสารนะครับ อันนี้เราก็พูดนัวหัวหม่วนไปนะครับผม
มันเป็นวลีเด็ดที่
คือจริงๆจริงๆเนี่ยน้องก็ค่อนข้างที่จะเจ็บปวดมาตลอด3ปีและทุกครั้งเนี่ยที่เอ๋
ครับ
รับงานไม่ว่าจะเป็นงานร้องเพลงงานถ่าย MV หรือว่าขายออนไลน์เนี่ยผมเชื่อว่าน้องก็ไม่ค่อยมีสมาธิหรอกเพราะว่าในจิตใจของน้องเนี่ยกลัวว่าวันหนึ่งเนี่ยจะโดนพรากลูกไป
อืม อืม
ครับ
แต่หลังจากเนี้ยน้องก็จะมีสมาธิในการทำงานมากขึ้น
อืม อืม
ขอความรู้สึกเอหน่อยไหมครับพี่เบิร์ดครับเอเล่าความรู้สึกเหตุการณ์
ครับ
หลังจากที่ได้ยินคำพิพากษาจากพี่ว่าเป็นยังไงให้ FC เขาได้ชื่นใจหน่อยเขาตามเอเนี่ย
ก็ตอนที่หนูรู้นะคะว่า หนูชนะคดีตอนนั้นหนูนอนอยู่ในโรงพยาบาลนะคะวันที่2
อืม
พี่เก่งโทรมาบอกว่า น้องรู้บ่ ไอ้มีแนวสิบอกว่าซั่นหนูเลยว่าอีหยังค่ะหนูไออยู่ตอนนั้นหนูสิตายแล้วเฮ้ยนี่พี่เก่งก็เลยว่าน้องชนะคดีได้สั่นเลี้ยงลูกคนเดียวเลยได้ซื้อคนเดียวเลยหนูแบบลุกขึ้นกระโดดจนหมอแบบเอ้ามิลาเธอใส่สายออกซิเจนอยู่นะ
อืม อืม อืมอืม
หนูเลยบอกว่าหมอคะหนูชนะคดีนะเลยบอกอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นก็ขอบคุณพี่เก่งแล้วก็บอกพี่เก่งนะคะว่ามีอะไรให้หนูช่วยหนูช่วยเต็มที่นะคะพี่เก่งคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็บอกหนูได้เลยเพราะว่าพี่ชายคนนี้นะคะทั้งเป็นทุกอย่างให้จริงๆนะคะทั้งเป็นพี่ชายเป็นคนลงทุนให้เป็นคนดูแลทั้งการปรึกษาเรื่องการใช้ชีวิตการดูแลเรื่องการเงินแล้วก็ทุกอย่างเลยหนูจะปรึกษาพี่ทนายเก่งแล้วก็ อาจารย์ประจักษ์ชัยนี่จะคุยเรื่องงานเพราะว่าการทำงานหนูยังไม่ได้เก่งเรื่องการทำงานส่วนพี่เบิร์ตหนูจะคุยเรื่องทุกอย่างเหมือนกันค่ะไม่เห็นแล้วทุกวันเลยนะคะก็จะมีฝากบอก พี่เบิร์ตให้ไปบอกประเทศให้หนูหน่อยนะคะว่า
อืมครับ
อืม
แบบอย่าน้อยใจหนูนะคะบางทีหนูอาจจะแบบหลงลืมบ้านเพราะว่า
อืม อืม
หนูก็มีเรื่องให้แบบคิดอยู่ตลอดเวลาแต่พอมาชนะคดีศาลแนนแล้วก็ไม่มีอะไรให้คิดแล้วค่ะ
อืม อืม อืม
ก็หวังว่าอาจารย์ทั้ง3คนแล้วก็พี่ทนายเก่งจะอยู่ข้างๆหนูแบบนี้ตลอดไปนะคะแล้วก็ขอบคุณ
อืม
FC ทุกคนด้วยนะคะที่เป็นกำลังใจให้หนูพี่ทนายเก่งอาจารย์3คนนะคะถ้าไม่มี
ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าพี่น้องประชาชนชาวไทยนะฮะ
ครับ
ก็รักน้องเอ๋เหมือนที่อาจารย์ประจักษ์ชัยพี่ทนายเก่งป๋าเทพและผมรักเพราะว่าน้องเนี่ยมีความกตัญญู
ครับ
นะฮะแล้วก็มีความอ่อนน้อมถ่อมตน นะฮะเนี่ยคือเสน่ห์ของเอ๋แล้วก็เป็นเด็กบ้านๆอ่ะไม่ต้องประดิษฐ์คำพูดรู้สึกอะไรก็ถ่ายทอดไปจากใจเลย
ใช่ครับ จริงๆครับ
นะฮะ
ก็ดูพัฒนาการเนี่ยเห็นไหมการแค่การตอบคำถามการเรียบเรียงประเด็นเนี่ย หรือการเขาเรียกว่าความฮึกเหิม
ครับ
ในการที่จะต่อสู้ในคดีต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าเห็นไหมเมื่อกี้นี่ถ้าเป็นเมื่อ3ปีที่แล้วน้ำ
ครับ
อืม
เสียงอันนี้ไม่ใช่นะ
อืม
ใช่ฮะ
หรือแม้แต่7เดือนที่แล้วน้ำเสียงแบบนี้ก็ไม่ใช่เอ
ไม่ใช่ครับ
ก็ไม่ใช่เอในวันนี้
ใช่ครับใช่ครับ
คือน้องจะมีความกลัว
คือทำ
เขาขาดความมั่นใจ
ว่าพูดออกไปเนี่ยจะโดนโจมตีไหม
อืม
อ่าฮะ
นะฮะ มันจะเป็นแบบลักษณะที่ว่าเอ๊ะฉันพูดออกไปฉันพูดความจริงแล้วฉันโดนอัดกลับมา
ครับ
นะครับผมก็เข้าใจเลยดี
คือคนมีพี่เลี้ยงเนี่ยคนมีแบ็คเนี่ยมันจะต่างกับคนที่คิดเอง
ครับ
ถ้าเราตั้งตัวเป็นอัตตาแล้วทุกคนต้องยอมฉันหมดเนี่ยมันไม่รู้ว่าผิดถูกคืออันไหน ใช่ไหมครับแต่น้องเอเนี่ยมีพี่เลี้ยงการทำศึกการใดก็แล้วแต่ถ้าไม่มีเสไม่มีแม่ทัพในกองไม่มีทหาร
ครับ
อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นกองกำลังนะครับ
ครับ
มันก็จะ